สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดรอบบ่ายประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรน่าฟังกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าเซอร์จิมแรดคลิฟจะหอบเงินมาลงทุนที่แมนยูประมาณ300ล้านดอลลาร์หรือราวๆ245ล้านปอนด์นะครับโดยว่ากันว่าเงินส่วนนี้นะครับก็เป็นเงินส่วนตัวของเซอร์จิมนะฮะที่จะเอามาลงทุนที่แมนยูแต่เงินในส่วนนี้นะครับก็มีไว้สำหรับการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของสโมสรแมนยูเท่านั้นไม่ได้มีไว้เอามาซื้อผู้เล่นหรือมายืมผู้เล่นนะครับนั่นก็หมายความว่า eriktenhak เนี่ยก็ต้องทำงานกับทรัพยากรที่ตัวเองมีอยู่ภายใต้การไม่ชัดเจนในการลงทุนของเซอร์จิมนะครับแต่ทางด้าน eriktenhak นะครับก็มีกระแสข่าวออกมานะครับว่าเทนฮากเนี่ยก็ได้แสดงจุดยืนที่ชัดเจนแล้วว่าเขาต้องการเซ็นสัญญากับกองหน้าคนใหม่เพื่อที่จะเอามา support รามุสฮอยลุนเพราะกองหน้าคนเดียวนั้นมันไม่ไหวนะครับและอีกอย่างทางมาร์ซิยาลเนี่ยก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้กับฟอร์มการเล่นเนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บรุมเร้าอยู่ตลอดเวลานะครับนอกจากนี้แล้วนะครับก็ดูเหมือนว่า eriktenhak เนี่ยก็ต้องการแบ็คขวาคนใหม่เข้ามาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นกันเพื่อที่จะสร้างกำแพงแนวรับของแมนยูให้แข็งแกร่งมากกว่านี้นะครับแต่เมื่อมีกระแสข่าวออกมานะครับว่าเซอร์จิมเนี่ยจะไม่ให้เงิน245ล้านปอนด์ให้กับ eriktenhak ในการลงทุนซื้อนักเตะเนี่ย แน่นอนว่าในส่วนนี้เทนฮากก็อาจจะต้องมองหานักเตะที่มีราคาถูกในหน้าหนาวนี้นะครับสื่อเบื้องต้นยังได้ระบุเพิ่มเติมอีกนะครับว่าการที่เซอร์จิมแรดคลิฟได้หอบเงิน245ล้านปอนด์มาลงทุนที่แมนยูเนี่ยจะไม่เป็นการเพิ่มหนี้ให้กับแมนยูนะครับและก็ไม่มีข้อบ่งชี้นะครับว่าถ้าหากว่าเซอร์จิมแรดคลิฟซื้อหุ้น 25% ของแมนยูสำเร็จด้วยราคาประมาณ 1.4 พันล้านปอนด์แล้วเนี่ยเงินในส่วนนี้จะแบ่งมาลงทุนที่สโมสรอย่างไรซึ่งเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้มีข้อชี้แจงจากเซอร์จิมแต่อย่างใดนะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าถ้าหากว่าเซอร์จิมแรดคลิฟซื้อหุ้นแมนยูสำเร็จปลายเดือนนี้เซอร์จิมแรดคลิฟจะมีแนวโน้มพาสโมสรแมนยูไปในทิศทางใดนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากเดอะเทเลกราฟนะครับทุกคนแจ้งเพื่อทราบนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟาบริซิโอโรมาโน่นะฮะที่ได้ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจเซ็นสัญญากับซัชชาโบแบ็คขวาของกาลาตาซายวัย 23 ปีเนื่องจากการเจรจาเรื่องต่อสัญญาของเขากับต้นสังกัดอย่างสโมสรกาลาตาซารายนั้นได้หยุดชะงักลงนะฮะก็ต้องรอดูนะครับว่าแมนยูจะยืมตัวมาหรือเปล่าในช่วงหน้าหนาวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดอย่างกาลาตาซารายใช่ไหมฮะก็มีโอกาสนะที่แมนยูจะดึงตัวเข้ามานะครับเพราะนะครับ เขาก็มีกระแสข่าวออกมาอยู่นะครับว่า แมนยูอ่ะเขาไม่อยากจะซื้อผู้เล่นที่มีราคาแพงโดยเขาจะมองหาผู้เล่นที่มันใกล้จะหมดสัญญาและไม่ต่อสัญญาคือเขาอยากเซ็นสัญญากับนักเตะแบบฟรีเอเย่นนะฮะไม่ต้องผ่านค่า นายหน้าจากสโมสรนะผ่านแค่ค่านายหน้าจากเอเย่นของนักเตะเท่านั้นนะครับประมาณนี้แหละที่มีกระแสข่าวออกมานะครับก็เป็นการประหยัดทรัพยากรของสโมสรแมนยูลงไปอีกด้วยนะครับอ่ะก็ต้องรอดูกันนะครับหน้าหนาวนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับนักเตะรายนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟิชเยสนะฮะที่ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความกระตือรือร้นที่อยากจะเซ็นสัญญากับวิกเตอร์โอซิมเฮมก่อนตลาดหน้าหนาวในเดือนมกราคมนี้นะครับแต่เนื่องจากราคาค่าตัวที่สูงเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เป็นปัญหาทำให้แมนยูนั้นไม่สามารถเซ็นสัญญากับเขาได้นะครับ ซึ่งนะครับโอซิมเฮมเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่สโมสรแมนยูที่สนใจนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีสโมสรลิเวอร์พูลเชลซีแล้วก็สโมสรชั้นนำอื่นๆนะครับในยุโรปก็สนใจนักเตะรายนี้เช่นกันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าแมนยูนั้นสนใจนักเตะรายนี้เนี่ยก็อาจจะมีการสู้รบปรบมือกับสโมสรชั้นนำในยุโรปในการลงทุนเพื่อคว้าตัวนักเตะรายนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับยังไม่เป็นที่ชัดเจนว่าแมนยูเนี่ยจะยินดีจ่ายเงินในราคานี้หรือไม่เพราะค่าตัวของโอซิมเฮมเนี่ยก็ดูเหมือนว่าทางนาโปลีนั้นก็อาจจะตั้งไว้ไม่ต่ำกว่า100ล้านปอนด์นะครับอย่างไรก็ตามนะครับยังไม่ชัดเจนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะยินดีจ่ายเงินจำนวนมากขนาดนั้นเพื่อเซ็นสัญญากับกองหน้ารายนี้หรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาจากการเซ็นสัญญาของรามุสฮอยลุนเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ของแมนยูเท่าไหร่นะฮะเพราะตอนนี้ทางรามุสฮอยลุนเนี่ยก็ยังยิงประตูในพรีเมียร์ลีกไม่ได้เลยนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าสโมสรนาโปลีเนี่ยจะยินดีขายโอซิมเฮมออกจากสโมสรหรือไม่และถ้าหากว่านาโปลียินดีที่จะขายโอซิมเฮมออกจากทีมเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยินดีจ่ายเงินจำนวนเท่าไหร่ในการซื้อโอซิมเฮมเข้ามาร่วมทีมนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเมสันกรีนวูดนะฮะที่ตามรายงานของเดอะซันนะครับย้ำมาเป็นของเดอะซันนะครับที่ได้ออกมารายงานว่าแฟนบอลแมนยูส่วนใหญ่เรียกร้องให้สโมสรแมนยูนั้นหาวิธีทางที่จะดึงเมสันกรีนวูดกลับมาสู่สโมสรแมนยูอีกครั้งซึ่งตอนนี้เมสันกรีนวูดนั้นก็กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับให้กับสโมสรเกตาเฟ่โดยเจ้าตัวนั้นยิงไปแล้ว3ประตูกับ1แอสซิสต์ถ้าหากว่าเมสันกรีนวูดหมดสัญญายืมตัวกับเกตาเฟ่แน่นอนว่ากรีนวูดเนี่ยก็ต้องเดินทางกลับมาที่แมนยูแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับสโมสรแมนยูนะครับว่าจะขายกรีนวูดออกจากทีมในตลาดซัมเมอร์นี้หรือจะเก็บกรีนวูดไว้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็มีกระแสข่าวออกมานะครับว่าคนในสโมสรเนี่ยไม่ต้อนรับกรีนวูดนะแล้วก็ไม่ค่อยจะโอเคถ้าหากว่ากรีนวูดจะกลับมาสู่สโมสรแมนยูอีกครั้งนะครับอันนี้เราก็ต้องติดตามสถานการณ์ของกรีนวูดกันต่อไปนะครับว่าแมนยูจะจัดการปัญหาของกรีนวูดนั้นอย่างไรนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเดอะมิลเลอร์นะครับทุกคนย้ำไม่เป็นของเดอะมิลเลอร์นะฮะคือเขาได้ออกมารายงานว่าบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจในตัวของกาเบรียลบาโบซ่ากองหน้าวัย 27 ปีของฟลาเมงโกซึ่งนักเตะรายนี้นะครับก็เป็นนักเตะสัญชาติบราซิลนะครับโดยทางบอร์ดบริหารแมนยูนั้นก็ต้องการเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้ในตลาดหน้าหนาวในมกราคมนี้และคาดกันว่าทางฟลาเมงโกเนี่ยก็อาจจะตั้งราคาค่าตัวของกองหน้ารายนี้ไว้อยู่ที่ประมาณ 20 ล้านปอนด์นะครับโดยอาจจะมีข้อแลกเปลี่ยนกันนะครับก็คือว่าจะมีการแลกตัวกันเกิดขึ้นระหว่างกาเบรียลบาโบซ่ากับแอนโทนีเดอะบุญของเรานั่นเองนะครับโดยบาโบซ่านะครับก็ยิงไปแล้ว 18 ประตูให้กับฟลาเมงโกรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้และก็เขากำลังจะหมดสัญญากับฟลาเมงโกในปี 2567 นะฮะแต่ในส่วนของแอนโทนีนะครับก็ล้มเหลวในการคาดหวังจากแฟนบอลแมนยูรวมถึงสโมสรและก็บอร์ดบริหารแมนยูนะครับนับตั้งแต่ปี 2022 นะครับที่แมนยูไปเซ็นสัญญากับอาแจกด้วยค่าตัวประมาณ 82 ล้านปอนด์นะครับและในปัจจุบันนี้ซีซั่นนี้เจ้าตัวนั้นก็ยังทำประตูไม่ได้เลยนะครับหลังจากลงเล่นไป 11 นัดแล้วให้กับแมนยูรวมทุกรายการนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าฟอร์มการเล่นของแอนโทนียังเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับก็มีโอกาสนะที่แมนยูก็อาจจะปล่อยแบบยืมตัวนะครับแต่ไม่มีความเป็นไปได้หรอกที่แมนยูจะขายเข้าแบบถาวรนะครับเพราะว่าซื้อมาแพงไงมันไม่คุ้มนะครับมันอาจจะขาดทุนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดว่ามีการแลกตัวกันระหว่างบาโบซ่ากับแอนโทนีเนี่ยมันก็อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะสำหรับ2สโมสรอย่างฟลาเมงโกกับแมนยูนะครับแต่ปัญหาก็คือว่ามันไม่ใช่สโมสรแมนยูแค่สโมสรเดียวที่สนใจบาโบซ่านอกจากนี้แล้วก็ยังมีสโมสรเอซีมิลานที่สนใจบาโบซ่าเช่นกันนะครับก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าดีลดังกล่าวนี้มันจะเกิดขึ้นจริงๆหรือไม่แต่ถ้าเกิดขึ้นจริงนะครับแน่นอนว่ามันก็จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะสำหรับ2สโมสรอย่างแมนยูกับฟลาเมงโกนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเดอะซันนะครับย้ำมาเป็นของเดอะซันนะครับทุกคนฟังหูไว้หูนะคือเขาได้ออกมาระบุว่าหลังจากจบเกมที่แมนยูเอาชนะฟูลแลมไปได้เนี่ยมันก็มีแฟนบอลหลายคนนะได้ออกมาแสดงความไม่พอใจกับแอนโทนีนะครับซึ่งบอกว่าแอนโทนีเนี่ยเป็นปีกที่แย่ที่สุดเท่าที่แมนยูเคยมีมาแล้วก็เอาแอนโทนีเนี่ยไปเปรียบเทียบกับหมากับแมวกับควายอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะให้ทุกคนนั้นคิดนะครับแล้วก็ตระหนักนะครับว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยแอนโทนีแกมีคดีความใช่ไหมกับอดีตแฟนสาว 3-4 คนแกก็ว่ากันไปนะครับ มันเป็นไปได้หรือเปล่าที่เรื่องนั้นอาจจะส่งผลต่อฟอร์มการเล่นของเขานะครับแบบเล่นไม่ออกนะฮะเขาก็อาจจะมีความคิดหรือความวิตกกังวลในเรื่องนั้นอยู่นะครับและแถมยังช่วงนี้เนี่ยแกก็ยังโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอลรวมถึงกูรูหลายๆคนเนี่ยก็มักจะวิพากษ์วิจารณ์ว่าแอนโทนีเนี่ยเป็นปีกแมนยูที่ไม่คุ้มค่าตัวเล่นไม่คุ้มค่าตัวนะครับตรงนี้มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่มันทำให้ เขาเล่นไม่ออกหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องคิดดูนะครับเพราะว่าแกก็อาจจะเจอมรสุมชีวิตมาเยอะอยู่ก็ต้องให้เวลาปรับเวลานิดนึงนะก็เหมือนแม็กไวนะที่ผ่านมาแกก็เหมือนโดนคำวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับแล้วก็เล่นไม่ออกในช่วงหนึ่งนะครับแต่ช่วงนี้แกก็กลับมาร่างทองแล้วนะทุกคนแล้วก็ยังมีคำชมจากกูรูหลายๆคนนะครับว่าแม็กไวเนี่ยสามารถเอาชนะ เสียงวิพากษ์วิจารณ์เสียงนกเสียงกาได้ถือว่าเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพนะครับแล้วก็โรนัลโดเหมือนกันนะครับอีกคนหนึ่งที่ช่วงหนึ่งแกโชว์ฟอร์มไม่ออกกับแมนยูนะช่วงหนึ่งนะที่แกเล่นไม่ออกเลยสุดท้ายแล้วแกก็ ยกเลิกสัญญากับแมนยูไปแล้วก็ไปแจ้งเกิดกับอานาเซอร์ในตอนนี้นะครับตอนนี้ก็ยิงไม่หยุดเลยนะยิงยังไงก็ไม่หยุดยังไม่หมดเลยโอ้โหสถิติแกก็โหดเหมือนกันนะครับก็อย่างว่าละครับต้องให้เวลานักเตะสักหน่อยนะครับอย่าเพิ่งไปกดดันเขาเยอะไปว่าเขาเยอะไม่งั้นเขาก็เล่นไม่ออกอย่างนี้แหละครับอ่ะดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะในอนาคตนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้แต่คุณไม่มีวันเปลี่ยนใจที่จะเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกนะครับอย่างว่านะครับไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์สาวกปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ